สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องรุ่นขไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีคลองสิบนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูชุดรับแขกนะครับ ที่เราได้มาใหม่ สอง ชุดนะครับ คือไม้สักนะครับผมชุดรับแขกลายช้างกับชุดรับแขกอ่าลายมังกรนะครับผมไม้สักหนา สาม นิ้ว แปด ชิ้นงานทั้ง สอง ชุดนะครับ ผมบอกว่าชุดนี้นะผม ถือว่าเป็นชุดที่ ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะผมในปัจจุบันนี้นะครับ มีลูกค้าสั่งจองเยอะมากนะครับ จนผมจำไม่ได้นะครับว่าท่านใดสั่งจองมากนะครับ ผมถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้นะผมที่สนใจนะครับ ผมไม่ควรพลาดนะครับ ชิ้นงานนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับนี่ก็ก่อนจะไปรับชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรุ่นค้าไม้กันด้วยครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูชุดรับแขกไม้สวยๆกัน นี่นะครับผมเป็นชุดแรกนะครับ เป็นชุดไม้สักแกะสลักนะผมลายมังกรหงส์นะครับนี่หรือไก่ฟ้านะครับนี่ครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ผมแต่ผมจะบอกว่านี่ครับคือชิ้นงานที่ เป็นตัวอย่างนะครับ ไม้สักแกะสลักลายฉลุนะผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แขนนะผม ถือว่า ได้รับความนิยมมากนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ผมบอกว่าชุดแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ผมบอกว่าสวยสวยมากนะผมรายละเอียดดูนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับว่า เขาสีเขาไม่ค่อยสวยนะผมทำไมแบบนี้ทำไมสีเขาไม่ค่อยสวยนะครับ ผมจะบอกว่าแบบนี้นะผมเขาเรียกว่าสวยแล้วนะครับ ที่สวยเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงสีนะผมผมหมายถึงชนิดของงานนะครับ ผมชนิดของงานนะครับ ดูครับ ดูความละเอียดของเขานะครับนี่ คือแกะทั้งหมดนะครับ มีหัวขุนให้นะครับ ผมแล้วก็ดูครับดูลายกระหนกเขานะครับนี่ครับคือคือลายกระหนกนะผม การทำนะครับ ชิ้นงานแบบนี้ผมได้มานับชิ้นไม่ถ้วนก็จริงนะครับ แต่ชิ้นงานแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะผม ถือว่าน้อยมากนะครับ คือเข้าตานะผมชุดนี้นะครับ ก็ชุดนี้ผมประกอบไปด้วยหนึ่งตัวยาวนะครับ คือหนึ่งตัวนี้นะครับหนึ่งตัวยาวนะครับสี่ตัวที่นั่งเดี่ยวนะครับหนึ่ง สองสาม แล้วก็สี่นะครับ แล้วก็สองตัววางข้างนะครับสองตัววางข้าง แล้วก็หนึ่งตัวกลางทั้งหมดแปดชิ้นงานเลขสวยๆนะครับนี่ ผมบอกว่า ผมบอกแล้วนะครับว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นผมราคาไม่เหมือนกันนะครับผมชุดนี้นะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับทำสีให้ใหม่หมดนะครับ ผมเดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับ ที่งานที่ผมทำสีไว้นะครับนี่ ก็ราคา สี่หมื่นห้าพัน ผมในปัจจุบันนี้ถามเขาว่าเศรษฐกิจนะผมอ่าลูกค้าจะเขาเขาเขาจะพูดว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมช่วงนี้นะครับ ผมจะบอกว่า ชุดแบบนี้นะครับถึงจะเศรษฐกิจอ่าเศรษฐกิจดีหรืออ่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับชุดนี้นะครับซื้อราคาไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เกินห้าหมื่นห้าถือว่าได้ซื้ออ่าถือว่าถือถูกนะครับเพราะว่าค่าแกะนะครับนี่เพราะว่าค่าแกะนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับแบบนี้นะครับสี่หมื่นห้าเนี่ยจ้างแกะทั้งตัวไปหาไม้มาทำหนาสามนิ้วแบบนี้ก็หาหาไม่ได้นะครับปัจจุบันนี้นะผมหายากแล้วกันนะครับผมต้องใช้เงินนะครับถามว่าจะพูดหาไม่ได้เดี๋ยวมันจะโกหกกันไปเดี๋ยวมันจะเวอร์ไปนะครับคือปกติแล้วเนี่ยหาได้หมดครับแต่เราเพิ่มทุนนะผมต้องใช้ทุนนะผมต้องใช้เงินที่สูงขึ้นนะครับเนี่ยไม้หนาสามนิ้วแบบนี้นะครับนี่นี่ครับปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยแกะมานะครับขาเนี่ยนี่เป็นมังกรเลยนะครับเป็นมังกรเลยผมบอกว่าชุดนี้สวยนะผมนี่ครับตัวนี้แกะมาขอบให้นะครับปกติก็ไม่แกะนะครับปกติครับเขาก็ปล่อยโล่งนี่ แต่ตรงนี้ผมชอบนะครับปกติเขาก็ไม่ใช่เป็นงี้ครับเขาเป็นแค่เป็นโค้งแค่ตรงนี้เฉยนะครับแค่โค้งนี้ตรงนี้เขามีกระหนกให้นะครับนี่ มีขุนให้มาครับมีขุนให้นะครับ นี่ครับแกะสลักลายฉลุนี่ครับเนี่ยลายฉลุ ชุดละสี่หมื่นห้านะผมทำสีให้นะครับนี่ทำสีให้ทั้งชุดนะครับตัดกระจกให้ใหม่นะครับนี่ สวยมากนะครับมีสองชุดนะครับผม นี่เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งเลยครับนี่ครับผมเป็นชุดรับแขกไม้สักแกะสลักเช่นเดียวกันนะครับหนาสามนิ้วแต่ตัวนี้ไม่ฉลุก็อีกเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ ไม้ไม่ฉลุนะครับว่าเป็นยังไงแต่เขาแกะหน้าแกะหลังแกะขอบแกะข้างนะครับนี่แบบนี้เขาเรียกว่า แกะสลักทั้งตัวนะครับแต่ไม่ฉลุนะครับนี่ที่จริงแกะลายฉลุเหมือนมังกรเนี่ยจริงต้องราคาสูงกว่านะครับแต่ผมตีราคาเดียวกันหมด ผมบอกเลยว่า ซื้อไม่เกินห้าหมื่นห้าณปัจจุบันนี้ถือว่าได้ถูกนะครับผมดูนะครับ นี่ผมเบนกล้องไปหาอ่ากวนอูนะครับนี่เทพเจ้ากวนอูนะครับผมองค์แค่นี้นะครับสูงร้อยอ่าสูงห้าสิบเซน ผมรวมไปสองหมื่นนะครับนี่ครับแค่องค์แค่นี้นะครับไม้นี่ผมเราเราซื้อไว้เองนะครับ แล้วอย่างนี้แกะทั้งตัวนะครับเนี่ยอย่างนี้แกะทั้งตัวนี่แปดชิ้นงานแกะทั้งตัวไม้หนาสามนิ้วนะครับราคาแค่สี่หมื่นห้าทำสีให้ใหม่หมดนะครับนี่ครับท่านผู้ชมลองดูนี่ครับ ผมบอกเลยว่าถือว่าได้ถูกนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมลองครับลองลองพิจารณาดูนี่ครับความลึกของเขานะครับนี่เอามือจุ่มเข้าไปได้เลยนะครับดูครับการแกะนะครับสวยงามมากตัวนี้ก็การเล่นขอบนะครับปกติก็ของเขาก็จะมนนะผมส่วนมากแขนเขาจะมนตัวนี้เล่นเล่นขอบนะครับนี่มีการเล่นขอบเนี่ยมันคือความถามว่าสวยไม่สวยนะครับแต่หากคือมันจะยากตอนทำสีนะครับผมลำบากช่างนะครับผมแล้วก็สีตัวนี้ถือว่าหนามากปาดยากนะผมก็ ทั้งชุดนี้นะผมประกอบด้วยแปดชิ้นงานเช่นเดียวกันคือหนึ่งตัวยาวสี่ตัวที่นั่งเดียวหนึ่งตัวกลางสองตัววางข้างนะครับราคา สี่หมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบนะครับหรือลูกค้าเก่านะครับถามว่าวัยรุ่นค้าไม้ ลดได้ไหมลดได้ครับผมแต่ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ผมยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ ผมสามารถลดได้นะผมก็ ถามว่าลดได้มากไหมคือลดได้อาจจะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคาผมได้มาสูงมากนะครับ ถามว่าทำไมถึงซื้อมาเพราะช่วงนี้ลูกค้าเขาเรียกว่าอะไร ตอบผมตอบโจทย์ลูกอ่าชุดแบบนี้มากนะครับอยากได้ชุดแบบนี้มากผมก็เลยต้องไปหาสรรหามาให้นะครับนี่สั่งผมไว้เยอะมากนะจนผมเนี่ย บางทีได้เมมชื่อบ้างเมมไลน์บ้างบางทีก็ไม่ได้เมมไว้นะครับนี่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้วครับว่าใครสั่งบ้างได้ถ้าผู้ชมเห็นคลิปนี้นะผมเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ โทรสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับนี่คือเป็นลายช้างนะผมนี่ลายช้าง หนาสามนิ้วนะครับไม้ทั้งดุ้นนะครับใหญ่มากนี่ครับสามนิ้ว สวยมากนะครับแกะลึกนะครับผมเป็นงานแกะมือนะครับไม่ใช่แกะเครื่องนะครับไม้เก่าไม่ต้องกลัวนะครับแต่ท่านผู้ชมเขาบอกว่า ทำไมไม้ถึงหดย่นได้จริงๆมันไม่ใช่ไม้นะครับตรงเนี้ยเจ้าของเดิมเขาปูไม้อัดมานะครับแต่พื้นเขาเนี่ยเป็นไม้สักนะครับ คนที่เขาปูไม้อัดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม้เขา เป็นไม้อัดมานะครับเขาเป็นไม้สักนะผมแต่เขาแค่ ปูไม้อัดด้านบนมานะครับปูไม้อัดด้านบนมาเฉยนะครับอย่าเพิ่งตกใจผมปูไม้อัดด้านบนมาเฉยนะครับนี่ผมต้องรื้อออกแล้วปาดให้ใหม่หมดนะผมนี่สี่หมื่นห้านะผม เลือกได้เลยนะครับจะเอาชุดไหนนะครับราคาเท่าเท่ากันนะครับผมทำสีให้ใหม่หมดนะครับนี่ ผมมีตัวอย่างในการทำสีแล้วก็ขอนำเสนอตู้โชว์นะครับนี่เอาไว้ใบนี้ก่อนนะครับใบนี้ก่อน ตัวนี้ไม่ใช่กระจกโค้งนะครับไม่ใช่กระจกโค้งออกแต่เป็นกระจกโค้งเข้าอ่ะผมเพิ่งเคยเห็นนะครับผมนี่อันนี้โค้งโค้งออกอันนี้โค้งเข้านะครับราคาเช่นเดียวกันครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทหน้าร้านนะครับผมนี่ครับมาดูได้เลยนะครับเพิ่งมาใหม่เป็นไม้สักนะครับ มือจับเป็นทองเหลืองนะครับผมว่าลักษณะแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะมีบ่อยๆนะครับได้มาก็ขายหมดนะผมได้มาขายหมดค่อนข้างจะผมไม่บอกว่าไม้นะครับผมตู้ตรงนี้นะครับค่อนข้างจะมาที่เดียวกันด้วยซ้ำนะครับผมบอกว่าใบนี้กับใบนี้นะครับผมมาคนละที่กันมาคนละโยชน์กันเลยต่างจังหวัดคนละที่เลยนะครับแต่ทำไมถือว่างานเหมือนกันนะครับอ่าท่านผู้ชมลองดูนะครับนี่การเล่นลวดลายนะครับคือ ลายอ่า เขาเรียกว่าอะไร ลูกเล่นตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงบัวนะครับเนี่ยกับตรงนี้นะครับค่อนข้างเหมือนกันนะครับแล้วก็เท้านะผมของชิ้นงานนะครับดู ค่อนข้างจะเป็นลักษณะค่อนข้างเดียวกันไม้อายุไล่เลี่ยกันการเล่นลูกเล่นหรือฉัดเงี้ยผมเนี่ย คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันถามว่าเราได้ก็เคยได้มานะครับแบบนี้นะครับก็เคยได้มาเยอะมากนะครับค่อนข้างจะช่างนะน่าจะเป็นที่เดียวกันนะผม แต่ตอนนี้นะครับมาเขาเรียกว่าสองใบนี้มาคนละที่กันนะครับนี่ครับ โค้งเข้าก็สวยอีกแบบนะครับหายากด้วยนะครับไม่ค่อยมี กระจกโค้งเข้า เขาบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาซื้อมาถือว่าแพงมากนะครับเขาบอกว่าใบเป็นแสนนะครับเนี่ยใบเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยกระจกโค้งเข้านะครับเนี่ยกระจกโค้งเข้านะครับกระจกโค้งเข้า กระจกเขาโค้งเข้านี่ครับเขาบอกว่าซื้อใบเป็นแสนนะครับเพราะว่า ผมก็ ทีมงานที่ร้านผมก็ไปเหมางานมานะครับหกล้อนะครับงานสวยๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยไม้สักนะครับนี่ นี่กระจกโค้งเข้านะผมซ้ายขวานะครับมาดูใบนี้นะครับใบนี้ก็ เป็นกระจกโค้งออกทั้งสามบานเช่นเดียวกันนี่ครับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับตรงนี้อย่าไปตกใจนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรหัวขุนเขาหายไปนะครับหัวฉัตรเขาหายไปผมเลยต้องกลึงใหม่มาให้นะครับตัวนี้ก็สมบูรณ์แล้วครับเหลือถ้าย้อมสีเข้าหากันเฉยๆนี่เป็นเหมือนคล้ายๆอควาเรียมเลยตู้ปลานะครับ นี่แข็งแรง นี่ครับ ทำใหม่ให้หมดนะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สวยครับไม่ใช่ว่าบ้านอ่ะสิบหลังไม่ใช่ว่าจะเจอทุกหลังนะครับผมบอกว่างานแบบนี้ไม่ได้ว่าจะมีบ่อยๆนะครับซื้อใหม่เนี่ยผมไม่รู้จะหาได้ที่ไหนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมยังหาร้านที่เขาทำไม่ได้เลยแต่แค่ผมแค่สันนิษฐานว่า ช่างอาจจะเป็นคนเดียวกันนะผมเพราะว่าผมได้งานอย่างเงี้ยมาเยอะมากนะครับเยอะมากเพราะว่าสรรหามาให้ท่านผู้ชมนะผมที่ชอบไม้นะครับ นี่ครับ สวยงามใบละสี่หมื่นแปดพันนะครับผมใบสี่หมื่นแปดพันเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาใบไหนมีสองใบความสวยก็คนละอย่างกันครับอันนี้กระจกออกอันนี้กระจกเข้านะครับนี่ นี่ครับ ไปเดี๋ยวผมไปดูชุดทำสีแล้วกันมาก็ตียาวไปเลยนะครับผม ชุดที่เพิ่งทำสีจะส่งลูกค้าขอนแก่นนะครับนี่ครับชุดที่ทำสีแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ทำสีแล้วนะครับ ปาดใหม่หมดจะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับเตรียมตัวจะส่งนะครับ นี่นี่นี่ครับนี่ ทำสีแล้วใหม่แล้วนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ชุดนี้เลย เป็นไงครับดูใหม่ไปเลยเหมือนของมือใหม่เขาเรียกว่าของมือหนึ่งเลยนะครับเหมือนของใหม่เลยแท้ไม่ใช่นะครับเป็นเป็นไม้เก่านะครับผมนี่ ลักษณะถ้าทำสีออกมาจะลักษณะนี้เลยนี่ไงอย่างที่ผมบอกนะครับว่านี่ครับ ไอชุดชุดที่แล้วนะครับตรงนี้เขาไม่แกะนะครับนี่ผมไม่เคยโกหกอยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้เขาไม่แกะแต่ชุดที่แล้วแกะนะครับผมแล้วก็ตรงแขนนะครับเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นลวดลายนะครับเนี่ยเขาไม่เล่นลวดลายก็คือปล่อยโล่งนะครับผมปล่อยโล่งเหมือนเช่นนี้เหมือนกัน เนี่ยชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับพอปล่อยแขนเขาจะไม่แกะ ตรงนี้เขาจะปล่อยปล่อยปล่อยโล่งไปแต่ชุดสองชุดนั้นคือเขาเล่นลวดลายนะครับมี curve นะผมแล้วก็แกะแกะข้างด้วยนะครับผมนี่ ตอนนี้ก็เตรียมทำอ่าเตรียมทำสีอ่าทำสีเสร็จแล้วนะครับผมเตรียมส่งลูกค้านะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับสองชุดนี้นะครับนี่อันนี้เป็นชุดชนบทไงครับเหมือนใหม่เลยเหมือนใหม่เลยเหมือนมือหนึ่งทุกอย่างนะครับหัวขุนก็มีให้นะผมนี่ ไม้หนาสามนิ้วเหมือนกันนี่ครับมาดูชัดๆเลย สวยงามมากนะครับอันนี้เป็นลายชนบทนะผม ลายชนบท สวยงามนะครับสวยงามมาก นี่ครับผมบอกว่าค่าแกะนะผมไม่ต้องหาค่าไม้เอาแค่ค่าแกะก็พอครับทุกวันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับแค่ค่าแกะนะครับเนี่ย เนี่ยราคาไม่แพงนะครับอยู่หลัก สี่หมื่นกว่าสี่หมื่นนะครับเนี่ย แค่ค่าแกะก็ไม่ได้แล้วนะครับนี่ แล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งนี่ครับที่ว่าดำปิดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมแยกคลิปมาให้นะครับ เดี๋ยวผมแยกคลิปให้นะครับ ชุดนี้เพิ่งเสร็จมาครับนี่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อเลยนะครับ ว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใส่ขุนอีกทีนะครับ ใส่ขุนซ้ายขวาอีกสองที่อ่าอีกสองที่นะครับตัวนี้เราไม่ได้ขัดนี่ครับ นี่ แต่ต้องรอหัวขุนอีกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อย่างผมไปรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนี่ก็เตรียมตัวจะส่งให้ลูกค้าขอนแก่น นี่ครับ แพ็คส่งนะครับนี่ไอตัวนี้นะครับที่ว่าสีเขามืดๆแต่ผมทำสีสว่างได้นะครับ แล้วก็นู่นนะครับ กำลังทำอยู่นะครับนี่ครับงานเหลือเยอะมากนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบชิ้นงานแบบนี้นะผมลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้เชื่อมือนะผมขอให้เชื่อมือแล้วก็ไว้ใจนะครับวัยรุ่นค้าไม้นะครับ นี่ผมจะพยายามให้เต็มที่นะผมพยายามทำชิ้นงานให้สวยนะผมทำชิ้นงานให้สวยครับ แล้วก็เต็มที่กับชิ้นงานนะครับ นี่ พอทำใหม่มามันก็จะออกลักษณะแบบนี้ครับมืดๆมานะครับสีสว่างหมดนะครับ ผมดูชิ้นงานนะผมอย่าไปดูสีเลยครับ ขอให้ดูชิ้นงาน ขอให้ชอบเท่านั้นนะครับ สีเราทำใหม่ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับความสวยนะไปดูครับเงาวิ่งเลย ผมใช้ของดีนะผมสีเราก็ไม่ใช้ของเกรดต่ำนะครับ ผมก็ใช้ของดีหมดนะครับ นี่ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเป็นแกลลอนนะครับ ผมซื้อมาเป็นชิ้นนะครับผมเป็นชิ้นงานนะครับ ตัวนี้สีค่อนข้างจะแพงนะครับ ชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยตกชุดนึงอ่ะทำสีเนี่ยนะผม หลายพันบาทมากนะครับ เนี่ยกำไรผมก็ไม่มากนะครับ นี่ ขอให้ลูกค้าถูกใจนะครับ ผมนี่ผมจะสรรหางานสวยๆอ่างานเฟอร์นิเจอร์มาสวยๆนะครับ มาให้ทุกท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ นี่นี่ก็ขายไปแล้วนะครับ ผมปิดไปแล้วนะครับ รอทำสีส่ง นี่ครับนี่ครับ ก็จะเหลือชุดนี้นะครับ ที่ว่า มาใหม่นะผมมาใหม่ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยเขาแกะ ตรงนี้เขาแกะ ตรงนู้นเขาไม่ได้แกะนะครับใช่ไหมครับนี่ตรงนี้เขาตรงนี้เขาไม่ได้แกะ นี่ครับแต่ตรงนี้เล่นแขนนะครับผมแขนเขามี curve นะผมโอเคนะผมก็ ฝากผมร้านเฟอร์นิเจอร์วัยรุ่นค้าไม้ด้วยนะครับ ฝากผลงานเฟอร์นิเจอร์วัยรุ่นค้าไม้นะผมคลองสิบหนองเสือจังหวัดปทุมธานีคลองอ่ะ จังหวัดปทุมธานีนะครับผมฝากผลงานนะผมของในร้านด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ สวัสดีครับ